แนะนำอุปกรณ์สำหรับมือใหม่เลยค่ะ ระหว่างดัมเบลกับลูกตุ้มมือใหม่เนี่ยควรเลือกแบบไหนดีนะคะ ถ้าให้คุณน้ำแนะนำสำหรับมือใหม่นะคุณน้ำแนะนำเป็นตัวดัมเบลเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นได้หลากหลายมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแขน หรือว่าหลังแขนหรือปรับเล่นอะไรที่แบบได้หลากหลายมากกว่าเนาะจริง ๆ แล้วอุปกรณ์แต่ละแบบนะคะ มันก็เอาไว้ออกกำลังกายที่แบบแตกต่างกัน แต่ถ้าจะให้ถามในมุมที่ซื้อมาแล้วคุ้มค่า ปรับประยุกต์ใช้กับส่วนอื่น ๆ ได้มากกว่าดัมเบลโอเคกว่าค่ะ อีก item หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้มีนะคะ นั่นก็คือเสื่อโยคะ เสื่อที่ดีมีคุณภาพราคามันอาจจะสูงก็จริงนะทุกคน แต่ว่ามันคุ้มค่าและใช้ได้ในระยะยาวมากกว่านะคะ คุณน้ำเคยซื้อแบบราคาถูกๆ สองร้อยกว่าบาท ร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยใช้แป๊บเดียวพังจ้าขาดง่ายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะเวลาที่มันดูเหมือนหนานะทุกคนมันดูเหมือนดีอะแต่พอลงไปเหยียบแล้วจริงๆ คือมันยวบลงไปเลยหนาเท่ากับบางอะทุกคนนึกออกไหมแต่อันเนี้ยมันดูบางนะ แต่ว่ามันมีความแข็งมากกว่านะคะอันนี้คุณน้ำซื้อที่โซนสปอร์ตนะแบรนด์อะไรก็ได้ที่เราจับแล้วรู้สึกว่ามันโอเคอะถ้าแบรนด์ไหนคิดว่าของดีมีคุณภาพนะคะ สามารถส่งมาให้ได้เลยเดี๋ยวจะรีวิวให้ แต่วงเล็บต้องดีจริงๆนะ เพราะถ้ารีวิวก็คือรีวิวตามจริงนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรมีนะคะ นั่นก็คือตัวยางยืด อันนี้คือแบบเออเจ๋งดี เพราะว่าเวลาที่เราแค่ bodyweight เสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายกล้ามเนื้อมันเริ่มชินกับการออกแรงแบบนั้นแล้วใช่ไหมการเพิ่มแรงต้านอีกสักนิดนึงเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เกิดความท้าทายเพิ่มขึ้น เวลาที่เรามีอุปกรณ์หลากหลายเนี่ยมันก็จะลดความเบื่อความจำเจได้ค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่ออกกำลังกายมาสักพักนึงแล้วเราเริ่มรู้สึกดีอยากเริ่มออกไปวิ่งออกไปจ็อกกิ้งอะไรแบบนี้คุณน้ำพูดเลยนะว่าให้เราหารองเท้าดีๆ ที่มีคุณภาพมา support ข้อเท้าเราเนี่ยมันจะดีมาก น้ำเองก็เคยซื้อแบบรองเท้าแบบธรรมดามาใช่ไหมหลังจากที่เราซื้อลู่วิ่งมาเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะว่าเฮ้ยรองเท้ามันควรจะต้องดีมีคุณภาพต้อง support อะไรเงี้ยพอเราวิ่งบ่อยๆ หรือว่าเดินบ่อยๆเนี่ยค่ะแรงกระแทกอ่ะยิ่งถ้าใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆนะโหคุณจะรู้สึกปวดร้าวลงขาได้ง่ายๆเลยนะคะ แทนที่มันจะได้สุขภาพกลับกลายเป็นว่าสุขภาพแย่ลงไปอีกเนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องออกกำลังกายให้เหมาะกับตัวเราด้วยการที่มีเครื่องมือมาช่วย support เนี่ยอย่างรองเท้าดีๆสักคู่เนี่ยราคามันอาจจะสูงก็จริงนะแต่ให้ลองนึกถึงตอนที่เราไปหาหมอค่ะจ่ายแพงเหมือนกันแฟนคุณน้ำเคยไปหาหมอก็จ่ายเกือบหลักหมื่นอะเรื่องของเงินเนี่ยสิ่งที่เราหามาได้เนี่ยเราต้องจ่ายออกไปอยู่แล้วนะคะ ไม่จ่ายเพื่อตัวเราในสิ่งที่เราอยากได้ก็ต้องจ่ายให้คนอื่น ในสิ่งที่เราจำเป็นต้องรักษาตัวเองนะคะ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกัน แต่พอคุณน้ำซื้อรองเท้าให้เขาคู่นึงแล้วเขาไปเดินไปวิ่งแล้วมันไม่เจ็บข้อเท้าเขาก็อยากทำได้ต่อเนื่องแล้วมันก็ save ในระยะยาวเนาะตัวคุณน้ำเองนะคะ ก็ค่อยๆสะสมอุปกรณ์ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จากแบบหน้าบ้านก็สร้างเป็นห้องสำหรับออกกำลังกายเลยเพราะตัวคุณน้ำเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับสังคมสักเท่าไหร่นะคะ เป็นแบบ introvert คือชอบอะไรที่มันแบบเป็นส่วนตัวมากกว่า เพราะว่าเราอยากจะเล่นตอนไหนเราก็เล่นไม่ต้องมานั่งรออุปกรณ์อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าการที่เราออกไปยิมออกไปเจอสังคมมันก็อาจจะดีสำหรับคนที่เขาชอบเห็น คนหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็คือชอบไม่เหมือนกันสำหรับตัวคุณน้ำเองคุณน้ำชอบความเป็น private แบบเนี้ยค่ะคือเราอยากจะเต้นบ้าเต้นบอจะร้องเสียงดังอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ต้องเกรงใจใครทั้งนี้ทั้งนั้นคุณน้ำมองว่าเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องรองค่ะทุกคนจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดคุณจะยังไม่มีรองเท้าดีๆยังไม่มีอุปกรณ์ไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้คุณออกกำลังกายไม่ได้นะคะแค่คุณไปเดินในสวนสาธารณะเดินรอบหมู่บ้านหรือแค่ยืดเหยียดธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วถ้าหากว่าเรามั่นใจเราเอาจริงเราอยากดูแลสุขภาพเราไม่อยากไปจ่ายตังค์เยอะๆให้คุณหมอไม่อยากเข้าโรงพยาบาลไม่อยากให้ใครมาเข็นรถให้ตอนแก่ถ้าคุณมองว่าการลงทุนกับอุปกรณ์เหล่านี้และการลงทุนกับสุขภาพของคุณเป็นสิ่งที่คุ้มค่าเนี่ยคุณน้ำก็สนับสนุนเลยค่ะอยากซื้ออะไรคุณซื้อเลยแล้วก็วงเล็บใช้ด้วยนะคะอย่าเอาไปตากผ้า <laughs> จริงๆถ้าหากว่าเราสนุกกับมันนะคุณก็จะไม่ปรับประยุกต์ไปใช้เป็นราวตากผ้าหรอกเอาคลิปนี้คุณน้ำก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์นะคะให้กับมือใหม่เนาะได้รู้ว่าเฮ้ยเราควรมีอุปกรณ์อะไรบ้างในช่วงเริ่มต้นอย่างที่คุณน้ำได้บอกไปนะโอเคเสื่อโยคะดีๆควรมีนะคะดัมเบลสักคู่หนึ่งก็ได้เอาไว้เผื่อแบบเบื่อแบบ bodyweight หรือว่ายางยืดถ้าเราเริ่มรักการออกกำลังกายมากขึ้นการมีรองเท้าดีๆที่ support ข้อเท้าเราเนี่ยจะช่วยให้คุณนะสนุกกับการออกกำลังกายได้มากเลยค่ะถ้าใครที่มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามเอาไว้ที่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะคุณน้ำก็จะมารวบรวมเป็นคลิปดีแบบนี้เอาไว้ให้อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีจิตใจที่เบิกบานไปด้วยกันค่ะบ๊ายบาย